อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ เห็นหน้าพวกเราสองคนแม่ลูกในเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้ ก็ทราบทันทีเลยนะคะว่าพุทธปัญญาภิรมย์พร้อมมามอบความอภิรมย์ทางปัญญาให้กับทุกท่านแล้ว
โดยในช่วงแรกของรายการวันนี้ค่ะ เรามีหลักธรรมนำชีวิตโดยพระมหาทองดียุตตธรรมโม แห่งวัดใหม่บางปรากฏจังหวัดสมุทรปราการ มาให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณา
ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
วันนี้อาตมาก็ขอขึ้นต้นภาษาบาลีว่า มโนผู้ผังขมาธัมมามโนเสถามโนมยามนัสสาเจตปัตถุเทวาภาสติวากโรติวาตะโตนังทุกขะเนติวาจกังวาวะละโหติปะทังอันนี้คือข้อความที่พระเจ้าตรัสไว้เป็นคำสอนที่ดีมากแปลใจความก็ว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจทำอะไรก็มีใจถ้าหัวใจเป็นใหญ่นะสำเร็จด้วยใจแน่นอน ถ้าบุคคลมีใจร้าย พูดอยู่ก็ดีทำอยู่ก็ดีทุกย่อมไปตามเขา หมายถึงว่าเหมือนเงาตามตัวเรา เหมือนเราสังเกตดูเราไปเจอแสงพระอาทิตย์พระอาจันทร์นี่นะ ถ้าเงาไปตามไหนก็ไปตามนั่นแหละ ไม่สามารถหนีเราได้คือหมายถึงว่าความดีและความไม่ดี บุคคลใดก็ตามเนี่ยทำดีย่อมได้ดีทำชั่วได้ชั่วหมายความว่าเงาตัวเนี่ยตามเราข้ามภพข้ามชาติไม่ใช่ชาตินี้นะบุคคลที่มีใจร้ายพูดอยู่ก็ดีทำอยู่ก็ดี ทุกย่อมไปตามเขา อันนี้คือหลักธรรมธรรมะนำชีวิตของเราจะทำอย่างไรจะให้เข้าลึกซึ้งได้เราจะอธิบาย เป็นข้อย่อยออกไปก่อนใจเป็นนายกายเป็นบ่าว อันนี้คือหัวใจหลักพระเจ้าที่สอนไว้ให้เรา หัวใจอันนี้แหละจึงบอกให้ญาติโยมว่าที่ญาติโยมบางท่านบางคนได้ฟังมาเยอะแล้วได้รู้ มาพอสมควรแล้ว แต่ว่าสิ่งเหล่านี้น่ะเราถ้าฟังบ่อยๆพระหูสัจจะเป็นผู้ฟังมากๆก็จะได้เข้าใจลึกซึ้งเพราะฉะนั้นหัวใจนักปราชญ์มี4ข้อใช่ไหมสุจิปุริ สุก็คือฟัง จิก็คือคิดตามปุก็คือถามลิก็คือเขียนตามสุจิปุริหัวใจนักปราชญ์ เพราะฉะนั้น4ข้อนี้ มันจะ ไปตามเรา เขียนนึกไปตามในใจความทุกข์ย่อมตามตัวเราไปเพราะฉะนั้น มีหนทางเดียวที่เราจะเข้าลึกซึ้งมันมากขึ้นไปและเดินทางที่ถูกต้อง ถูกต้องที่สุดก็คือมรรคมีองค์8นั่นเองไม่เอาเยอะถ้าเดินทางถูกต้อง สามารถหลุดพ้นสามารถสำเร็จผลคนเราเนี่ยทางไปมันมีไหมแล้ว แต่ว่าทางไปเนี่ยมันทางนรกทางสวรรค์ ทางสู่โลกมนุษย์สามทางจะไปทางไหนล่ะ ข้อปฏิบัติมันคือมีอะไร คือหนึ่งสัมมาทิฏฐิ การเห็นชอบเห็นชอบอะไร เห็นชอบตามกฎระเบียบกฎคุณธรรมจริยธรรมถูกต้องตามทำนองครองธรรม แต่ถ้าเราไม่เห็นเลยนี่ ผิดจากทำนองครองธรรมมันก็จะเกิดปัญหาตามมาข้อที่สองสัมมาสังกัปปะเนี่ยการดำริชอบเนี่ยคือการตรัสสั่งพูดคุยดี ก็เป็นประโยชน์ แต่ถ้าเราดำริไม่ชอบเลยสั่งผิดพูดจาไม่ไพเราะสนหูอันนี้ก็คือไม่ดีแล้วสามสัมมาวาจาการเจรจาชอบคนเราทุกคนสามีภรรยา ถ้าเจรจากันชอบเนี่ยอะไรมันก็ดีขึ้น มีอะไรเปิดเผยเลย ฉันมีปัญหากับไม่พอใจกับเธอเธอไม่พอใจกับฉันแบบไหนอันนี้คือเขาเรียกเจรจาชอบ ต้องคุยนะ แล้วก็ข้อที่สี่สัมมากัมมันตะเนี่ยการประพฤติชอบเนี่ยคือทำตัวให้ชอบ ทำตัวให้ดีก่อน ถ้าทำตัวเราไม่ดีเลย แล้วจะสอนคนอื่นได้ยังไงเหมือนพระเนี่ยพระก็ต้องทำตัวให้เขากราบไหว้บูชาจึงจะไปสอนคนอื่นได้ศึกษาเราเรียนก่อนแล้วก็สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบเนี่ยคืออะไร ถูกต้องตามกฎหมาย ที่เขาค้ายาบ้า ทุกวันนี้คือมันเลี้ยงชีพไม่ชอบก็เลยเข้าคุกเข้าตารางขโมยคนอื่นอย่างนี้คือเลี้ยงชีพไม่ชอบสัมมาวายามะการเพียรชอบคือความขยันหมั่นเพียร ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้ามีความขยันหมั่นเพียร มันความขยันหมั่นเพียรตัวนั้นแหละสำเร็จทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน ถ้าเป็นลูกน้องก็เจ้านายก็รักถ้าเป็นเจ้านายลูกน้องก็รักสัมมาสติ การตั้งสติชอบ ตั้งสติชอบสำคัญนะขับรถขับเรือ ไปไหนก็แล้วแต่ต้องมีสติก่อน แม้แต่ออกจากบ้านเนี่ยคุณโยมไม่มีสติเนี่ยเสียบหม้อน้ำร้อนไว้เสียบพัดลมไว้ กลับไปบ้านไฟไหม้บ้านเนี่ยยุ่งเลยทีนี้ ขาดสติ ใช่ไหมแต่ถ้าหากว่า เรามีสติเนี่ยออกจากบ้านสำรวจดูหม้อน้ำร้อนถอดปลั๊กหรือยัง ไฟปิดหรือยังพัดลมถอดปลั๊กหรือยังอันนี้คือสติของเรามี แล้วล็อกกุญแจบ้านหรือยังสติเรามีแต่ถ้าสติไม่มีเหมือนที่อาตมาตรงกันข้ามเลย ลืมปิดบ้านสุดท้ายก็ขโมยขโจรเข้าไป สุดท้ายที่คุณโยมนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งสมาธินี่ คือความตั้งมั่นชอบ สมาธิสมถะตัวเดียวกันโยมวิปัสสนาต่างหากอันดับแรกคุณโยมนั่งสมาธิเนี่ยก้าวแรกบันไดก้าวแรก คุณโยมลองทำบ่อยๆนั่งสมาธิบ่อยๆแล้วสุดท้ายแล้วก็จิตใจของเรามันจะเบิกบาน แล้วไม่มีความโลภความโกรธความหลงใครว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ค่อย โกรธค่อยหลงแต่มีสติปัญญาคิดตรีตรองมากขึ้นความโลภความโกรธความหลง สามตัวเนี่ยอันตรายมากโยมนะความโลภโลภอะไรอยากได้อยากมีอยากเป็น ความหลงหลงอะไรหลงแสงสีเสียงหลงภรรยาหลงทรัพย์สินเงินทองความโกรธล่ะโทสะโมหะมาตามมาแล้ว สามตัวเนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าเหมือนสนิมรู้จักสนิมเนาะ สนิมเนี่ยถ้าเกาะเข้าเหล็กเมื่อไหร่มันจะกัดเหล็กให้ขาดเลยความโลภความโกรธความหลงมนุษย์เราเหมือนกันถ้าเจาะเข้าจิตเราของเราเมื่อไหร่เนี่ยสามารถฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าต้องการ ความโลภอยากได้เงินทรัพย์สินของพ่อของแม่ ความหลงล่ะ หลงสามีหลงภรรยาลืมพ่อลืมแม่ทิ้งพ่อแม่แก่เฒ่าเหงาหงอยรอคอยอยู่ที่บ้าน ความโกรธล่ะ ถ้าโกรธขึ้นมาเมื่อไหร่ไม่ได้ตั้งใจลงไม้ลงมือฆ่าคน ตายได้ฆ่าตัวเองได้อันนี้คือเขาเรียกว่าเปรียบเทียบว่าความโลภความโกรธความหลงเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนสนิมเกาะกินเหล็กเป็นผงธุลีได้เกาะมนุษย์เราสามารถตายได้อันนี้คือมรรคหนทางที่เราจะบ่งบอกให้ไปนะหนทางแห่งการดับทุกข์มีอะไรบ้างเราแบ่งเป็น3หมวด หมวดศีล แล้วก็หมวดสมาธิและหมวดปัญญา หมวดศีลก็คือศีลเราปฏิบัติจะทำอะไรก็ต้องรักษาศีล5คนใช่ไหมหมวดสมาธิเราปฏิบัติแต่กี้เราปฏิบัติแล้วสมาธิ แต่ว่าหมวดปัญญาคือวิปัสสนาเนี่ยเราต้องปฏิบัติซ้ายย่างเนาะขวาย่างเนาะต้องใช้เวลาพิจารณากายในกายนะ พิจารณากายตัวเรากายเรามีอะไรบ้างเกิดมาเนี่ย มีธาตุสี่ ตายเหมือนกันหมด ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟประชุมกันแล้วจึงเป็นรูปเห็นไหมอันนี้คือหมวดปัญญาวิปัสสนาสามหมวดนี้ หมวดศีลเขาเรียกว่าสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ แล้วก็สัมมาอาชีวะอันนี้คือหมวดศีลหมวดสมาธิล่ะ สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้คือการปฏิบัติจิตของเราแล้วก็หมวดปัญญาสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคือเห็นชอบนะแล้วก็สัมมาสังกัปปะปัญญานะมรรค8ประการเนี่ยสำหรับการดำเนินชีวิตเนี่ยสัมมาทิฏฐิเนี่ยคือการเห็นชอบหรือว่าการเข้าใจสิ่งที่ถูกต้องและดีงามตามแนวทางแห่งอริยสัจสี่ซึ่งประกอบด้วยทุกข์คือสภาวะจิตใจที่รู้สึกไม่สบายใจ อันนี้คือทุกข์ใจเรานี่แหละ สมุทัยคือเหตุสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์คืออะไรเราต้องคิดด้วยต้นเหตุทุกข์มาจากอะไร แล้วนิโรธคือความดับทุกข์ มรรคคือหนทางแห่งดับทุกข์คือมรรคองค์แปดที่เราพูดตะกี้เนี่ยสัมมาทิฏฐิอันนี้คือเห็นชอบนะเห็นชอบมรรคองค์แปดแล้วมาดูคติธรรมที่มนุษย์เราส่วนมากจะมีทรัพย์สินเงินทองแล้วมีภรรยามีสามีแล้วมีครอบครัวอบอุ่นแล้วส่วนมากจะลืมตัวเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่าธรรมะที่เราจะเอาไปใช้ชีวิตประจำวันมีอิทธิบาทสี่นะอิทธิบาทสี่มีอยู่สี่ข้อนะพระเจ้าจึง หมายถึงอะไร ฐานมั่นคงเลยนะอิทธิบาทเนี่ย ญาติโยมถ้าหากว่าอยู่ตรงนี้นะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เป็นพ่อค้าแม่ขายถ้ามีอิทธิบาทสี่นี่เก็บเงินได้ดีแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองไม่รั่วไหลแล้วก็การงานก้าวหน้าตำแหน่งขึ้นสูงนะ คุณธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จแห่งผลที่มุ่งหมาย4ประการด้วยกันข้อที่1คือสันทะพอใจหรือยังที่เรามี บางท่านบางคนไม่พอใจมีภรรยาหนึ่งยังไปหาสองอันนี้คือยังไม่มีธรรมะเลยแต่ถ้ามีธรรมะสันทะมีข้อหนึ่งพอแล้วมีภรรยาคนหนึ่งก็พอแล้วเพราะฉะนั้นฉันทะด้วยพอใจมีรถคันเดียวพอใจคันนั้นก่อน จะไปซื้อมาเพิ่มเติมคนเดียวมีรถ3 4 5คันแล้วเราจะเอามาไว้เพื่ออะไรเห็นไหมนี่คือเรายังไม่มีธรรมะแต่ถ้ามีธรรมะเนี่ยเขาต้องเอารถคันเดียวประจำ ถ้ามันเก่าแก่ก็เปลี่ยนใหม่ซื้อใหม่ขายใหม่ซื้อใหม่เอาคันใหม่มาแทนอันนี้คือมีสันทะความพอใจความต้องการที่จะทำใฝ่ใจรักจะทำสิ่งนั้นอยู่เสมอเนี่ยและการปรารถนาจะทำให้ ได้ผลดียิ่งยิ่งขึ้นไปอันนี้คือข้อที่หนึ่งวิริยะเนี่ยความเพียร คือขยันหมั่นเพียรประกอบสิ่งนั้น ด้วยความพยายามเข้มแข็งอดทนเอาธุระไม่ท้อถอยวิริยะตัวเนี้ยแม้แต่เจ้านายสั่งแล้วทำให้เสร็จงานอะไรเราต้องทำให้เสร็จ หรือว่าเราได้รับตำแหน่งตัวนี้รับผิดชอบอันนี้เราต้องดูแลให้ดี นะนี่คือวิริยะความเพียรเพิ่มความขยัน บางทีเรามาทำการทำงานมาช้าเหลือเกิน สายทุกวันเราต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ เพิ่มความวิริยะมาเช้าหน่อยไม่ให้เจ้านายด่า อันนี้คือวิริยะ เพิ่มความขยันหมั่นเพียรเข้ามา มันไม่มีปัญหาแต่ถ้าเรายังความขยันหมั่นเพียรไม่มีเกิดขึ้นยังเหมือนเดิมมาช้าช้าเหมือนเดิมสายก็สายเหมือนเดิม เขาว่าแล้วก็ว่าอีกแล้วก็ยัง ไม่พอใจไม่พึงพอใจแต่ถ้าเราเพิ่มขยันโอ้หลักธรรมก็มีแต่ถ้าว่าเรามาไวก่อนเวลาเนี่ยเจ้านายก็จะรักเราคนอื่นก็จะรักเราเราก็จะได้สบายอกสบายใจไม่ต้องใครมาด่าเราอีกอันนี้คือวิริยะ แล้วก็จิตตะความคิดหรือตั้งจิตให้ รับรู้ในสิ่งที่ทำและทำสิ่งนั้นด้วยความคิดเอาจิตฝักใฝ่ไม่ปล่อยให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป บางครั้งบางคนมันก็นั่งเมื่อลอย ฟุ้งซ่านอยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่อยากได้อันโน้นอย่างนี้แต่ว่าการงานเรายังไม่คิดคำว่าจิตตะด้วยแปลว่าตรีตรองคิดให้ดีตรีตรองพิจารณาเหตุผลปัจจัยประกอบคิดให้รอบคอบทุกสิ่งทุกอย่างมันจะก้าวหน้าไปได้ ตัดสินใจแล้วก็จิตตะจิตตะด้วยความคิดให้ จิตตั้งรับรู้ในสิ่งที่จะทำลงไป นึกคิดก่อน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจิตตัวเนี่ยมันสำคัญที่สุดที่เราขึ้นต้นตั้งแต่ต้นนะมโนผู้พังขมาเนี่ยเราต้องเกี่ยวกับจิตทั้งนั้นเลยแล้วก็วิมังสา ความไตรตรองรอบคอบ หรือทดลองคือมันใช้ปัญญาเอาปัญญามาใช้บ่อยๆลองคิดดูซิปัญญานี่ เขาทำแบบนี้แบบเดิมเราต้องเปลี่ยนแปลงทำใหม่ลงซิ ลองเสนอเจ้านายแบบนี้ดูซิ อันนี้คือเขาเรียกใช้ปัญญาบ่อยๆอันนี้คือวิธีการเราต้องเปลี่ยนแปลงตลอดจะเป็นแบบเดิมๆไม่ได้แล้วยุคนี้ยุคดิจิตอลไปถึงไกลแล้ว โซเชียลต่างๆโอ้โหไปไกลเหลือเกินเห็นไหมเราต้องวางแผนวิมังสาตัวนี้ต้องตรีตรองให้รอบคอบมาดูต่ออันนี้คือสังคหวัตถุคนเราอยู่ร่วมกันต้องมีน้ำใจสี่ประการ อยู่ร่วมกันทำงานด้วยกันเนี่ยนะจะเป็นเจ้านายผู้ร่วมงานก็แล้วแต่จะเป็นองค์กรอะไรก็แล้วแต่อยู่ร่วมกันต้องมีสี่อย่างนี้ข้อที่หนึ่งทาน ให้ปันสิ่งของของตนแก่ คนที่ควรให้ปันคือเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยวัตถุบ้างด้วยการแนะนำความรู้บ้างเป็นต้นอบอ้อมอารีคืออ่อนน้อมถ่อมตนอันนี้คือต้องมีในที่ทำงานเราไม่ใช่ว่าให้ทานไปกล่าวคำถวายทานอีมานี่ไม่ยังพันเตไม่ใช่อย่างเดียวนะอันนี้ทานคือเราอยู่ร่วมกัน ทานก็เนี่ยเราอยู่ร่วมกันพี่ไม่ได้เอาน้ำมาเอาน้องเอาไปแบ่งน้ำไม่ขวดนึงอย่างนี้เป็นต้นน้ำใจนี่คือให้ทานให้กันน้องไม่เข้าใจพี่มาบอกน้องน้อยอันนี้คือบอกน้องคือให้ทาน อันนี้คืออยู่ด้วยกันทำงานนี่จะมีความสุข แล้วหน้าที่การงานของเราจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆสองปิยวาจาเจรจาวาจาอ่อนหวาน คือพูดจาแต่คำที่ดีที่มีประโยชน์รู้จักกาลเทศะบุคคลสถานที่เป็นถ้อยคำที่น่ารักไพเราะเป็นต้นวจีไพเราะสนอหู พูดจา มีหางเสียง มีความอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักผู้รักผู้ใหญ่เขาเรียกว่าอาวุโสพันเตอันนี้คือปิยวาจาพูดดีเป็นสีเกปากเขาจึงว่ากันมาพูดมากเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะคนขายของนะพูด ดีดีพูดหวานหวานเขาจึงขายของได้ดีเพราะอะไรวาจาเขาเนี่ยที่จริงของมีคุณภาพไม่มีคุณภาพไม่รู้อ่ะ แต่เขาพูดยกย่องโอ้นี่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 นายขาเจ้าขานี่ดีพูดจามัน ไพเราะสนอหูโอ้น่าสนใจอยากไปซื้อเลยทั้งของไม่ดีไม่ดีไม่รู้อ่ะอันนี้คือวาจาตัวนี้เหมือนที่เราทำงานด้วยกันก็เหมือนกันเราทำงานด้วยกันเราพูดจาไพเราะสนอหูโอ้โหมีคุณรักใครก็ไม่อยากพากจากกันเลยไปไหนก็มีกระจักจะร่วมกันงานกับเราอันนี้คือข้อที่สอง 3อัตถจริยาประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์คือการช่วยเหลือกิจการผู้อื่นไม่นิ่งดูดาย ทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นสงเคราะห์ชุมชนยกตัวอย่างเช่นกลุ่มของเรานี่เสร็จแล้วคนอื่นยังไม่เสร็จเราจะช่วยไหม ถ้ามีน้ำใจไปช่วยอันนั้นคือ เป็นที่อัตถจริยาอัธยาศัยดีที่สังคมไทยปัจจุบันเราจะเห็นกัน รถเกิดอุบัติเหตุถนนหนทางเนี่ย ก็วิ่งไปช่วยกันอัตถจริยาไปช่วยกัน ประคับประคองอันนี้คืออัธยาศัยดีคนไทยเรามีอย่างนั้นมาแล้วข้อที่สี่สัมมา สมานันตตาเนี่ยความเป็นคน วางตนเสมอ ต้นเสมอปลายเนี่ยไม่ถือตัวคือรู้จักการวางตัวให้ถูกต้องวางตัวให้เสมอต้นเสมอปลายไม่เลิกที่รักมักที่ชังทำตัวให้เข้ากับผู้อื่นได้ดีคือรู้จักเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยคือหมายถึงว่าสามีภรรยาเหมือนกัน รักแบบไหนก็รักแบบนั้น ดั้งเดิมมาก็รักเสมอต้นเสมอปลายอันนี้คือจะอยู่มีความสุข ลูกก็จะ เห็นพ่อแม่รักกันดีก็มีความสุขในองค์กรเราก็เหมือนกันถ้ามีความเสมอต้นเสมอปลายต่อกันมีความอบอุ่นดีมาก ไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนแม้แต่พระสงฆ์องค์เณรก็แล้วแต่เหมือนกันหมดถ้ามีเสมอต้นเสมอปลาย คือไม่เลือกที่รักมักที่ชังอันนี้คือ ทำสี่ข้อในน้ำใจงามที่สุดมนุษย์เรา น้ำใจงามที่สุดนะครับสุดท้ายนี่คือมนุษย์เราเกิดมาเพื่อมีอยู่3คำด้วยกันตามหลักพุทธศาสนา หนึ่งเกิดมาเพื่ออยากมีรถอยากมีบ้านอยากมีเงินอยากมีทองอยากมีความสุข เกิดมาเสพ และเกิดมาคือมนุษย์เรามีเกียรติกันทุกคนใช่ไหม เกิดมา ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรติดตัวมาเลย ตัวมาเปล่าๆแต่ว่ามาหาเกียรติเอาข้างหน้า สหาแสวงหาเกียรติ จะมีตำแหน่งอะไรไม่รู้อ่ะการศึกษาจะสูงไม่สูงไม่รู้อ่ะจะหาเกียรติเอา อันนี้คือสหาเอา เพราะฉะนั้นขบวนการที่จะบ่งบอกให้โยมเนี่ยให้มี3อย่างนี้เกิดขึ้นใน ตัวของโยมครอบครัวโยมเนี่ยดูมี5ข้อเขาเรียกขบวนการศีลห้าการไม่ทำร้ายผู้อื่นคือทางกาย ประทุษร้ายเองสั่งคนอื่นทางวาจา แล้วคิดในใจพยาปองร้าย แล้วข้อที่สองการไม่ขโมยขโมยเองหรือว่าสั่งคนอื่นหรือว่าคิดจะไปขโมย ไม่ได้ผิดศีลข้อที่5นะแล้วก็ ไม่เจ้าชู้รักเดียวใจเดียวไม่ต้องนอกใจสามีภรรยา อันนี้คือจะมีความสุขนะแล้วก็ข้อที่4การที่พูดความจริงต่อซึ่งกันและกัน อันนี้คือจะเป็นสิ่งประโยชน์ต่อตัวของเราและครอบครัวเรา แล้วข้อสุดท้าย การดื่มสุราเมรัย คำว่าศีลทั้งหมด5ข้อเนี่ยถ้าข้อที่5พังทลายแล้ว4ข้อไม่เหลือ เพราะอะไร คำว่าสุราแปลว่าอะไร เหล้า เหล้าแปลว่าอะไร น้ำพระจันทร์ กินแล้วมันเพลินพระจันทร์แล้วก็มัชชะสุราเมรยะใช่มัชชะปมามัชชะแปลว่า เมา คำว่ามัชชะตัวนี้เมาทุกอย่างยาบ้ายาอียาไอ เมาการพนันเมาลูกเมาเมียเมาสามีเมารถเมาทุกอย่างคำมัชชะตัวแปลว่าเมา สุราเมรยะมัชชะปมาแปลว่าเมาเหล้าแล้วไม่พอเมาอย่างอื่นอีกเห็นไหมเมาสารพัดเลยมัชชะตัวนี้เมาไปหลายอย่างเมากินยาบ้ายาอีแล้วเมาอะไรทั้งหมดเลยอันนี้คือมัชชะปมานะเพราะฉะนั้นขบวนการทั้งหมดเนี่ย5ข้อเนี่ยต้องดำรงไว้รักษาไว้ผู้ที่รักษาศีลได้อะไรหนึ่งได้ความสุขนะคุณโยมนะรักษาศีลนี่ ได้ความสุขสอง ได้รับความยอมรับใครรักษาศีลห้าได้นะ ข้อที่หนึ่งได้ความสุขแล้วสุขกายไม่พอแล้วได้รับ ยอมรับแล้ว สามความสงบ ความสงบกายสงบใจและสงบครอบครัวสงบ ชุมชนของเราไม่อาละวาดกับใคร แล้วก็สามข้อนี้เพราะฉะนั้นมนุษย์เราต้องทำเอาละสุดท้ายนี้ที่อาตมาได้ขึ้นต้นภาษาบาลีตั้งแต่ต้นว่ามโนผู้ผังขมามโนมยามโนเศรษฐานี่นะใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานสิ่งเหล่านี้นะก็ขอให้คุณโยมทั้งหลาย ที่ไม่ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมนี้จงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญคิดสิ่งในประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอะไรทุกข์อะไรโศกอะไรโรคอะไรภัยเสนิจจังไรยามีจงมีแต่อายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติกันทุกคนทุกท่านขอให้มีเงินทองไหลมาเทมามีสุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปจัตตารุธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพละ
สาธุ สาธุ สาธุ
ได้รับหลักธรรมในการดำเนินชีวิตกันไปแล้ว ช่วงหน้าธรรมาภิวัฒน์ยังจะมีอะไรมาฝากกันอีกบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ช่วงธรรมาภิวัฒน์วันนี้เรามีภูมิคุ้มกันความทุกข์มาฝากค่ะ แต่ว่าจะต้องทำอย่างไร ลองไปฟังคำแนะนำพร้อมๆกันเลยนะคะ
ชีวิตของเรามันต้องมีภูมิคุ้มกันนะ ภูมิคุ้มกันจากความทุกข์หรือจากภัย ภูมิคุ้มกันอย่างแรกเป็นภูมิคุ้มกัน ให้กับร่างกาย อันนี้ร่างกายเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วธรรมชาติให้มา ทำให้เราสามารถจะเผชิญ กับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ บางครั้งก็ต้องเติมภูมิคุ้มกันให้ด้วยการฉีดวัคซีน การได้คลุกคลีอยู่กับ แบคทีเรียหรือว่าจุลินทรีย์บางอย่างในดินในน้ำมันก็ช่วยทำให้เรามีภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ดีขึ้น ทำให้เป็นโรค ทำให้เจ็บป่วยทำให้มีอาการแพ้น้อยลง แต่นอกจากภูมิคุ้มกันร่างกายแล้วต้องมีภูมิคุ้มกันจิตใจด้วย เพราะว่าภัยเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นอกตัว ภัยที่ มันเกิดขึ้นในใจเราก็มีมากมายเช่นความโกรธความเกลียดความอิจฉาพยาบาทความโลภ เราจำเป็นต้องมีภูมิคุ้มกันจิตใจ เพื่อป้องกันไม่ให้ภัยเหล่านี้มาสร้างความทุกข์ให้กับใจของเรา ภูมิคุ้มกันอย่างแรกที่มีประโยชน์มากก็คือสตินะ สติผู้เจ้าเปรียบเหมือนกับ เป็นทหารยามที่เฝ้าประตูเมืองนะเมืองในที่นี้ก็คือจิตใจของเรานั่นเอง ถ้าเรามีสติเนี่ยเราก็จะไม่เผลอให้ความโกรธความโลภ หรือว่าความเกลียดเข้ามาครองใจเราได้ นอกจากนั้นก็ต้องมีปัญญา ปัญญาเนี่ย จะช่วยทำให้เรา นะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะแม้ความเจ็บป่วยเกิดขึ้นกับกาย มันก็สอนธรรม ให้เกิดปัญญา เป็นการเพิ่มพูน ภูมิคุ้มกันให้กับจิตใจของเรามากขึ้น การมีสมาธินะ ก็เป็นภูมิคุ้มกัน ซึ่งช่วยทำให้ จิตใจเราสงบ และร่างกายเราก็จะมีความ สุขภาพดีมากขึ้น คนที่มีสมาธิดีเนี่ยจิตใจก็จะสงบเย็น และความเจ็บความป่วยก็น้อยลงความวิตกกังวลก็ไม่ค่อยมาเบียดเบียน จิตใจหรือทำให้ร่างกายเจ็บป่วย ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันเหล่านี้ให้กับจิตใจคือสติสมาธิ ปัญญา เราก็สามารถจะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุข แม้จะมีความผันผวนปรวนแปรเกิดขึ้น มีความสูญเสียมีความพลัดพราก เจ็บป่วยซึ่งเป็นธรรมดาของชีวิต มันก็ ป่วยแต่กายนะแต่ว่าใจไม่ทุกข์ สูญเสียแต่ทรัพย์นะแต่ว่าใจไม่เสียศูนย์ ทั้งหมดนี้เนี่ย มันช่วยทำให้เรามีความสุขได้ง่าย ไม่ว่าเราจะมีอายุ ยืนหรือว่าอายุสั้น ไม่ว่าเราจะเป็นหนุ่มหรือเป็นคนแก่ ไม่ว่าร่างกายเราจะ อ่อนแรงนะแต่จิตใจเราก็จะเบิกบาน นะสามารถที่จะ ใช้ชีวิต ด้วยจิตใจที่ผ่องใส ได้นะอยู่ทุกเมื่อเรียกว่า เป็นสุขทุกเมื่อนะ เพราะมีสติในทุกสถาน
หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับทุกสาระที่พุทธปัญญาภิรมย์นำมาฝาก และหากสนใจเรื่องใดเป็นพิเศษ อย่าลืมสื่อสารกันเข้ามาได้นะคะ
แล้วกลับมาพบกับปรางรัตน์และน้องเป็นหนึ่งได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ